สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่มาดูช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ กาคลิปนี้นะครับกาบ่มีหยังครับพี่น้องกามาเว้ามาจ๋ามาคุยกันที่เก่าครับ วันนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ ปี หกเจ็ด มือสุดท้ายของปี หกเจ็ด พี่น้องนะครับ หลายคนก็หยุดพักผ่อนนะครับ พากัน ฉลองเทศกาลปีใหม่นะครับ หลายคนก็ยังคงเฮ็ดงานอยู่นะครับ ยังมีภารกิจที่ต้องทำอยู่นะครับ บางคนก็สิไปหยุดหลังปีใหม่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็ ผมมาคือกันครับก็ยังไม่ได้หยุดครับยังไม่ได้หยุดเลยก็ ไม่น่าจะได้หยุดนะครับ เพราะว่าก็ต้อง standby รอลูกค้านะครับ เรา เราทำงานนะครับ เราผลิตสินค้านะครับ ก็คือบ่อยากให้ลูกค้า เพิ่นบ่มีของขายครับพี่น้องต้องรอ standby ท่าเพิ่นนะครับ ลูกน้องก็หยุดไปนะครับ แต่เฒ่าแก่เจ้าของธุรกิจยังต้องเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ยนะครับ อ่านะครับ ก็ ธรรมดาครับงานต้องมีความรับผิดชอบนะครับ ถ้าไม่มีความรับผิดชอบนี่มันก็อยู่ไม่ได้นะครับ ลูกค้าเพิ่นได้สั่งเฮาแล้วเพิ่นบ่มีของขายจังซี่เพิ่นก็คิดต่อเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับถ้าเฮาไปให้เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็อาจสิเปลี่ยนใจไป ใช้บริการของรายอื่นแทนก็ได้จังซี่นะครับ พูดถึงเรื่องหยุดเทศกาลนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เคยเฮ็ดงานนะครับอ่าเคยเฮ็ดงานโรงงานมานะครับ พี่น้องก็ ไม่ได้หยุดนะครับ ช่วงเทศกาลนี้ก็ต้องทำงานตลอดไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์นะครับ ตอนแรกๆที่ผมไปทำมันก็ยากอยู่พี่น้องทำใจยากนะครับ เพราะว่าเขาเคย ใช้ชีวิตสนุกสนานกับเทศกาลนะครับอ่าได้กินเหล้าได้พ้อหมู่จังซี่เนาะนะครับได้พ้อญาติพี่น้องนะครับ แต่เมื่อเขาได้ไปเฮ็ดงานแล้วเขาก็ได้ปรับเปลี่ยน นิสัยใหม่ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะครับ มันก็รู้สึก ชินชานะครับ รู้สึกเฉยๆกับการเทศกาลนะครับ รู้สึกสนุกกับการทำงานมากกว่านะครับ ตอนแรกๆนะโอ้ยเฮ็ดใจลำบากพี่น้องเลยนะครับ ปีใหม่ก็ต้องเฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะ กลับไปเฮ็ดงานก็แต่งตัวเข้าไปเฮ็ดงานก็เลี้ยวเบิ่งแตรถเขาเจ้ากลับบ้านโอ้ยอิจฉาคนที่กลับบ้านดิอยากกลับบ้านก็อยากกลับ หยุดงานก็บ่ได้เขาบ่ให้หยุด ก็คือหยุดได้นะครับ พี่น้องตอนนั้นหยุดได้แต่ต้องโดนใบเตือนนะครับ ต้องโดนใบเตือนตอนแรกๆอะไปกะ ไปเฮ็ดแหน่ลี่แหน่นะครับลี่แหน่อู้แหน่กะเพื่อแบบทำใจในช่วงเทศกาลบ่ได้ไปกินเหล้าบ่ได้ไปสนุกกับหมู่เมื่อเอาเฮ็ดไปได้ปีสองปีพี่น้องมันก็เกิดความสนุกกับงานแล้วก็รู้สึกเฉยๆเพราะว่าหลังจากปีใหม่เฮากลับไปแล้ว ก็ได้คือกันนะครับแฮ่ง รถบ่ติดครับบัดนี้เออกับที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนี่ก็คือรถไม่ติด น้ำมันปั๊มน้ำมันก็เข้าไปเติมง่ายห้องนงห้องน้ำน้ำปั๊มก็เข้าไปง่าย เซวงเซเว่นสิไปซื้อของน้ำเพิ่นก็ง่ายนะครับร้านสะดวกซื้อจังซี่นะครับ แต่ว่าถ้าเขาไปช่วงเทศกาลบัดนี้โอ้ย เต็มนะครับ ปั๊มนี่เต็มนะครับ สมัยก่อนนะครับ ผมจำได้จำภาพเลยที่ว่า จะมาบ้านช่วงเทศกาลนะครับ สงกรานต์หรือว่าปีใหม่ก็ช่างนะครับ เส้นถนนสายมิตรภาพมาไปที่ขึ้นมาภาคอีสานเท่านี้ครับพี่น้อง โมเมนว่าปั๊มน้ำมันได้ครับปั๊มใหญ่ๆนะครับ รถนี่เต็มพี่น้อง อ่าเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ยนะครับ เข้าห้องน้ำเนี่ย ต้องต่อแถวยาวไป ประมาณ สามสิบสี่สิบคนนะครับคิดดูว่าถ้าเขาปวดหนักสิเป็นยังไงพี่น้องคิดเบิ่งเอานะครับเมื่อวันว่าห้องน้ำยิ่งห้องน้ำชายนี่เขา เต็มเบิดครับ แต่ว่าผู้หญิงจะได้เปรียบครับ ผู้หญิงจะได้เปรียบตรงตรงที่ว่านะครับ ถ้าห้องน้ำชายว่างผู้หญิงก็สามารถว่าเขาได้ แต่ผู้ชายเรานี่ไปเข้าห้องน้ำผู้หญิงไม่ได้นะครับเพิ่นสิว่าเฮานะครับเพิ่นสิว่าเฮาได้นะครับ ช่วงนี้นะครับกับผู้ใดหยุดนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในการฉลองนะครับ ช่วงปีใหม่กับครอบครัวนะครับ อ่าให้สนุกสนานให้ กินเราแล้วก็อย่าสิไปเมาละครับนะครับ พี่น้องกินนะครับอยู่บ้านนะครับลดอุบัติเหตุนำนะครับ ส่วนคนไหนนะครับ ที่ ไม่ได้หยุดทำงานก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคู่ทุกคนพี่น้องเอ้ยนะครับจังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ฝากติดตามแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับคลิปนี้จบไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ